สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ วันนี้ก็มาในแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็จะมาคำนวณสูตรนะครับคำนวณสูตรให้ดูนะครับก็จะเอาแนวทางสูตรของหวยลาวนะครับหวยลาว ของหวยลาวพัฒนานะครับมาคิด ในสูตรหวยรัฐบาลไทยลองดูนะครับว่า สูตร หวยลาวกับหวยไทยจะตรงกันไหมสำหรับแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับผมก็จะนำรางวัลที่ 1 ทั้ง 2 งวดนะครับก็คือวันที่ 16 มิถุนายนและวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับมาคำนวณสูตรนะครับเพื่อหาผลรางวัลของวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยครับไปเลยครับ ครับสำหรับสูตรนะครับสำหรับสูตรหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับของอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับผมก็ จะทำมาเป็น 2 สูตรนะครับวันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับก็จะคิด เป็น 2 สูตรนะครับว่าจะตรงกันไหมนะ เรามาเริ่มที่ 1 ก่อนนะครับนี่คือ 2 เนาะ <coughs> ก็จะสูตรนี้จะเป็นสูตรตรงที่ดีคำนวณของหวยลาวนะหวยลาวพัฒนานะครับผมก็จะนำมาคิดในสูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับ4บวก <coughs> 4บวก3เป็น7นะครับ ได้0บวกกันลงมานะครับบวกกันลงมา ได้2นะครับ นี่ได้4ได้9 <coughs> นี่บวกกันนะครับ7กับ0บวกกันได้7นะครับ0 0ได้0ครับนี่ได้2นะครับ4 5 6ได้6 9 10เหลือเป็น13 <coughs> บวกกันลงมานะครับสูตรแรกนะบวกกันลงมาเรื่อยๆนะ บวกกันลงมาเรื่อยๆนะ นี่ก็บวกกันบวกกันบวกกัน ตัวสุดท้ายคือ6นะสูตรแรกนะตัวสุดท้ายคือ6นะครับ <coughs> เลขนี้สวยนะครับทุกคนเลขนี้สวยครับ79เนาะ มาดูสูตรที่2นะครับ คำนวณคล้ายๆกันครับ บวกลงมาครับ เหมือนกันเลยนะครับแถวแรกเหมือนกันเลย <coughs> แถวที่2ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็บวกกันลงมานะครับ 4บวก3ได้7เนาะ บวกกันด้านข้างนะครับต่อไปบวกกันด้านข้างนะครับ นี่เหลือ5แล้วก็บวกกันลงมา นี้บวกกันนะครับ บวกกันลงมาต่อนะครับ มาถึงจุดนี้แล้วครับได้คู่3ตัวนะครับคู่3ตัว2แถวนะ ผมก็จะทำการ ลบด้านข้างนะครับบวกด้านข้างกันนะครับ8บวก6เหลือ14เนาะ ได้13ถ้าผมจะลบลงมาต่อนะครับ ไปบวกกันลงมาต่อนะครับ ระหว่าง3กับ4เนาะ4ได้7เนาะครับเนาะ โอเค สูตรที่2นะครับได้เด่น7นะ ได้เด่น7ครับ ตรงกับ เนี่ย7เยอะด้วยสูตรนี้สูตรแรก7กับ6ได้เด่น6กับ7เนาะ ทุกคน ก็จะย้อนกลับมาดู <coughs> สูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรหวยรัฐบาลไทย ที่ผมปล่อยออกไปนะครับสูตรที่2ของผมนะที่ปล่อยออกไปก่อนหน้านี้นะเห็นไหมครับ7กับ6ครับตรงกันนะครับ7กับ6เห็นไหมตัวแรกผมให้2ตัวคือ7 6ครับ ในสูตรนี้ก็มี7นะครับ ในสูตรนี้ก็มี7แต่ว่าจะเป็น75นะครับ75 จะเป็น 75 มากกว่านะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับแนวทางหวย รัฐบาลไทยนะครับหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะ ผมจะให้เด่น เป็นเลขเด่นก็คือ เลข 6 กับ 7 นะครับ <coughs> ตัวนี้ผมจะให้แค่2ตัวนะผมจะดึงมาแค่2ตัว 2 ตัวบนล่างนะครับ คู่แรกเลยนะครับ 76 76 69 แล้วก็จะมี 73 74 ผมคัดออกมาแค่นี้พอนะ สูตรนี้เนาะ เพราะว่าถ้าคัดออกมาเยอะมันจะดูเยอะเกินไปอ่ะผมคัดเฉพาะเลขเด็ดนะครับเฉพาะเลขเด่น2คู่นะครับ7 6 7 ไอ้6 6 7 6 9แล้วก็7 3 7 4นะครับผมคัดออกมาแค่นี้พอ สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่16กรกฎาคม2567นะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับแนวทางเนาะ คัดมาแค่นี้พอนะครับ ตามสูตรนะครับ <coughs> ก็มีชุดที่ตรงกันอยู่นะครับ ชุดที่ตรงกันก็มีนะ ในสูตรแรกของผมนะครับสูตรแรกที่ผมปล่อยออกไปนะ อย่างที่เช่น74 73นะครับ ตรงกันนะ74 73ผมเขียนอยู่ตรงไหนนะ นี่ครับ73 47 73ตรงนี้นะ ตรงกันอยู่นะ และสูตรที่2ที่ผมปล่อยออกไป ก็มีตรงกันนะ74และ67 76แล้วก็ ไม่มีเนาะมีสูตรนี้ตรง2คู่นี้ นะ สูตรนี้ก็ลองเอา สูตรของหวยเรามาคำนวณหาเลขเด่น แล้วมาทำจับคู่กัน นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่16กรกฎาคม2567นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็ขอให้บารมีหลวงพ่อ พญานาคนะครับหลวงปู่พญานาคเนาะ ช่วยหนุนดวง หนุนให้ถูกหวยถูกเบอร์ กันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ